ตอนนี้เราก็ มาถึงถ้ำโมเกาแล้วทุกคน ดูดิ สวยมาก ประติมากรรมเขาคือแบบโอ้โหอลังการมากอะ ว้าว เดี๋ยวเราต้องไปรับตั๋วก่อนนะ เพราะว่าเรา ยังไม่ได้ตั๋วนะ เราเราแค่จองมาเฉยๆเขาจองมาให้เราเฉยๆต้องไปรับตั๋วก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเดินนะ เดินอย่างเดียวเลยแหละรอบนี้ โอ้แต่ถ้าสวยขนาดนี้ก็โอเคนะ เดินได้อยู่ ดูดิ อันนี้ก็จะเป็น จุดรับนะคะ ไปรับตั๋วก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อย ไป เที่ยวนะ อันดับแรกเลยต้องมารับตั๋วก่อน ทุกคน ในถ้ำโมเกาแห่งนี้นะ คนเยอะมากดูดิ โอ้เยอะจริงอะไรจริงอะ ดูดิต้องไปต่อคิวอีกอะ ของเราจองมารอบสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ แดดร้อนสุดเลยสุด ดู ตอนแรกไม่คิดว่าคนจะมาเที่ยวที่นี่เยอะขนาดนี้เนี่ย แต่ว่าอย่างว่าแหละตุนหวงมันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราก็มารับตั๋วตรงนี้ก่อนนะนี่ คุณคานปิงเขาบอกว่าเมื่อก่อนอะตั๋วมันจะอยู่ตรงด้านหน้าตรงนู้นนะ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนที่ละ มาเป็น ตรงนี้แทนนะ โอ้ ticket office อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าจองมาแล้วหรือไงก็คือต้องมาเอาตั๋วตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่ามากับคุณคานปิงนี่คือสบายเลย เดี๋ยวเขาจัดการให้นะ โอเค นี่นะ เดี๋ยวเราก็เอาตั๋วตรงนี้ก่อน โอเคเสีย นี่นะครับ แล้วเราก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว โอเค อ๋อใช่อย่างนี้ อันนี้นะ ได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ เดี๋ยวคุณคานปิงอ่ะเขาก็จะส่งเราไว้ที่นี่นะคะให้เราเที่ยวให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็พอเราเสร็จแล้วอ่ะก็ให้เราทักวีแชทหาเขานะเขาก็จะมารับเราไปที่พักนะครับ ส่วนกระเป๋าสัมภาระเราเนี่ยเขาก็จะเอาไปไว้ที่พักให้ก่อนนะ ก็ส่วนมากเราคุยกันเราก็คุยกันรู้เรื่องบ้างนะครับ หรือว่าแล้วก็คุยผ่านอ่า translate นะ เออ ก็ก็โอเคอยู่ ที่นี่ก็กว้างนะ คนมาเที่ยวเยอะมากดูดิ โอ้ฉันต้องเดินไปตรงไหนก่อนเนี่ย คือถ้ามาเองนี่งงมากเลยนะเนี่ย ดูดิ เข้ามาจุดแรกนะเขาก็จะให้เราดูวิดีโอ
你好，请大家继续往前走，右前方。
沿着张骞走过的路，中国丝绸源源不断地被运往中亚、西亚，直到欧洲。西方的香料、宝石等物产也被运到了东方。它
你别说，听。
被后人称为丝绸之路。
沿着这条路就叫丝绸之路，把这个
那是一条
外国人用过
连接东西方文明的路。
来，就等于这个贸易这条路就是张骞，就是从这个贸易，然后往东西东西方文明，然后东西方知道吗？嗯，汉
汉朝控制了河西地区，
嗯，
修建长城，
修建长城。
设置敦煌郡，扼守在丝绸之路的咽喉要地。
嗯，嗯，古代的，嗯，有点什么文化。
东进西出的商旅们都要在敦煌驻足。敦煌成为中国西部边境的贸易集散中心。
那些来自印度及中亚地区的僧侣们，也把佛教带进了古老的中国。
印度商人，印度商人，
一个叫乐宗的和尚，巡游来到敦煌鸣沙山的断崖旁。
แล้วพอออกจากที่ชมวิดีโอเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นรถบัสไปกัน โอ้เต็มไหมเนาะโอเค เราก็ขึ้นรถบัสไปกันนะจ๊ะ ไปกันต่อสถานีต่อไปไม่รู้สถานีไหนเหมือนกันนะนี่ ออกมาจากข้างในนี่คือแบบแดดร้อนมากดูดิ ไม่รู้จะพาไปชมที่ไหนนะ แดดร้อนอะ แล้วรถบัสนี่เยอะมาก ร้อนแบบร้อนเปรี้ยงเลยอ่ะ เที่ยวเยอะมากดูรถดิรถจอดอย่างเยอะอะ อันนู้นทะเลทราย โอ้ทะเลทรายจริงๆเลยวะ ถ้ำโมเกามันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ไปตรงกลางนู้นเลยแน่เลยดูดิ แห้งแล้งมากแห้งแล้งสุด ดูดิ โอ้ โอ้สวยมากดูดิ เห็นปะ เนี่ยแค่เริ่มต้นก็สวยแล้วอะดูดิ เนี่ยที่เหมือนเห็นในวิดีโอเมื่อกี้เลยอะ ช่องถ้ำ โอ้ ดูแล้วข้างนอกนี่น่าจะร้อนมากๆเลยนะ ก็แบบเขาเจาะเป็นผนังถ้ำอ่ะ ถึงแล้วนะครับถ้ำโมเกา นะ สถานที่ด้านใน คือสวยมาก เดี๋ยวรถบัสก็จะจอดให้เราลงตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเดินข้ามลงไปตรงนี้นะ รถบัสก็มาจอดให้บริเวณนี้นะครับ เราก็ ต้องเดิน โอ้โห ร้อนมาก โอ้โห แดดคืออบมากเลย แล้วดูดิ เดี๋ยวเราต้องเดินสะพานนู้นเข้าไปนะนะ ที่นี่ร้อนมากเลยทุกคน และนี่นะครับก็เป็นเส้นทางนะ การเดินนะ ของที่นี่นะ เราลงมาจากนี้ใช่ไหมเดินข้ามสะพานมานี่ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปตามนี้นะ โอ้โห กว้างขวางมาก ยอด ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างด้านในกันครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปจุดแรกกันนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรเหมือนกันนะ เป็นด้านในเป็นขององค์พระนะครับตรงโซนนี้ก็คือห้ามนำอาหารแล้วก็ขนมเข้ามาทานนะ โอ้ แล้วดูนู่นดิด้านบนนู้นคือแบบโหสวยอ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะ อ๋อ ด้านในนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะ ด้านในนี้ก็เหมือนกับเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ประวัติความเป็นมานะ ว่าที่นี่มัน เรามาถ้ำมัวเกานะ คือคนเยอะมาก แล้วก็โคตรสวยอ่ะ ดูดิ เห็นปะ เนี่ย จากตอนแรกที่ดูในวิดีโอว่าสวยแล้วอ่ะ มาเห็นของจริงนี่แบบสวยยิ่งกว่า ดิ ตอนนี้ก็คือต่อแถวก่อนนะ ต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไป ด้านในนะคะ ดูเห็นปะ สวยมากอ่ะ เป็นถ้ำที่แบบว่าดู วิดีโอตอนสร้างแล้วแบบโหสุดยอด ลำบากมากกว่าเขาจะสร้างได้ขนาดนี้นะ แต่จีนเขาก็ฉลาดเนาะให้เราไปดูวิดีโอก่อนแล้วแบบ เออทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โหพอมาดูแล้วเราอินมากเลยอ่ะแบบบรรยากาศแบบเออเห็นแต่ละห้องแต่ละถ้ำที่เขาสร้างมาเนี่ยกว่าจะสร้างได้เนาะ แล้วเวลาพายุทะเลทรายมาอีกนี่คือแบบอันตรายมากนะ สวยมากสวยมากจริง เมื่อกี้ที่เราไปต่อแถวใช่ไหมก็คือเขาจะให้เฉพาะคนจีนนะที่ต่อแถวตรงนี้ก่อนนะ ส่วนถ้าเราเป็นต่างชาติหรือเป็นคนไทยหรือเป็นประเทศอื่นที่ไม่ใช่คนจีนอ่ะเขาก็ให้รออยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็จะได้เข้าถ้ำโมเกาเนี่ยตอนประมาณเที่ยงห้าสิบนะ คือมันสวยมากทุกคนดูดิ สวยแบบสวยจริงสวยจังอะ และยิ่งได้ดูวิดีโอตอนก่อนที่จะมานะ มันยิ่งโคตรสวยอะดูดิ เราก็มาอยู่กับแก๊งต่างชาตินะทุกคน ก็เวลาก่อนเข้าไปเขาก็จะมีหูฟังให้เรานะ ก็เกี่ยวหูอย่างนี้นะ แล้วก็มันจะหลุดไหมเนี่ย
陈
มันไม่น่าจะหลุดหรอกมั้ง
陈妮，
เออ ได้อยู่แหละ
后面还有吗？
ก็เขาก็จะพูดในเครื่องเขานะ
那我就把这个花
แล้วเราก็จะได้ยินตามหูนะ
还掉了。
โอเค เดี๋ยวเราก็ตามเข้าไป
Where are you from?
อ่า
We're from Belgium. Belgium. Spain. Okay. 比利时，西班牙。
ไป
嗯。
ไป
Okay, now we can come in place this way.
เรา ไปเราก็เดินตามพี่ไกด์ของเราไปนะจ๊ะ อันนี้เขาก็จะพาเราไปนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแนะนำ
Waiting moment. Waiting moment.
เขาก็จะคอยอธิบายเนาะ เราก็จะได้ยินจากหูฟังของเรานะครับ ก็อันนี้ก็จะต้องตรวจตั๋วอีกรอบนะ แล้วเราก็ต้องเอาตั๋วให้เขาก่อน Ticket ticket please อ่า เอาตั๋วให้เขา พาสปอร์ตด้วยเปล่าก็ไม่รู้ เตรียมไว้ก่อนทั้งคู่เลย
Review. Have you been to Mingsha Mountain? Mingsha, the, the desert. Actually, uh, the mountain in behind is also the Mingsha Mountain. It has twenty-five kilometers. So this side you can say is a cliff of the Mingsha Mountain. But the outside wall in the bottom, this part were the new wall they built by our government in nineteen sixty-three. So they protect the original, the outline of the caves. In ancient times, they
เราเขาก็ให้ยืนรอนะคะ เพราะว่าจะพาเข้าไปห้องสามสองสี่สองสามแล้วก็สองห้านะ เออ การมีไกด์มาแบบเขาอธิบายให้ฟังแต่ละรอบแต่ละรอบนี่มันก็ดีเหมือนกันนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องแรกกันก่อนนะจ๊ะ การจัดการเขาดีมากเลยนะ นี่นะ ห้องสามสองสี่สองสามแล้วก็สองห้านะ อันนี้ก็จะเป็นไกด์คน จีนนะ
Uh, in caves, no video, no photos.
อ๋อ ทุกคนจะบอกว่าที่นี่สวยมากนะ แต่ว่าเวลาเข้าไปด้านในอ่ะเขาจะไม่ให้ถ่ายนะในถ้ำอ่ะเขาจะให้เราถ่ายแต่เฉพาะรอบๆนอกนะครับ แต่บอกเลยว่ามันเป็นศิลปะและเป็นวัฒนธรรมเป็นสถาปัตยกรรมที่โคตรสวยอ่ะ ดูดิ แล้วดูคนมาเที่ยวอย่างเยอะ และการจัดการของที่นี่เขาดีมากเลยนะ เขาจะมีให้แยกไปเลยว่า ของคนไทย เอ้ยไม่ใช่ ของคนจีนก็คือจะไปกับไกด์จีนนะ ของต่างชาติก็จะมากับไกด์ที่พูดภาษาอังกฤษได้ ถ้ำมัวเกาเนี่ยหรือว่ามัวเกาคูเนี่ย แปลว่าถ้ำสูงในทะเลทรายนะทุกคนเนี่ยเห็นปะเพราะว่ามันอยู่สูงมากๆเลยนะ ถ้ำแห่งนี้มีพื้นที่รวมกว่า สี่หมื่นห้าพัน ตารางเมตร แล้วก็ภายในถ้ำเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยโบราณวัตถุทางศาสนานะ แล้วก็มีจิตรกรรมทางฝาผนังที่งดงามนะ แต่ว่าขึ้นมาเนี่ยเขาให้เราถ่ายแต่เฉพาะด้านนอกใช่ไหม คือพอเข้าไปด้านในแล้วอ่ะเขาก็จะไม่ให้ถ่ายเว้ย และการจัดการของที่เนี่ยเขาดีมากๆเลยนะ อย่างเราเป็นคนไทยมากับฝรั่งอะไรเงี้ยเขาก็จะมีไกด์ต่างที่พูดภาษาอังกฤษได้ให้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนจีนมาก็คือจะ มากับไกด์คนจีนเนาะ แล้วก็ที่เนี่ยนะถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่ถ้ำแกะสลักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน แล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คือแบบมันอลังการมากอะดูดิ นี่ เห็นไหมข้างบนก็ยังมีอีกมันเป็นถ้ำเลยนะ ซึ่งตอนที่เราดูวิดีโออ่ะมันก็จะมีเรื่องราวประวัติความเป็นมาในอดีตนะ ของเมืองตุนหวงเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดค้าขายแล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดในเส้นทางสายไหมเลย ซึ่งเป็นทางผ่านแล้วก็เป็นจุดแวะจุดแวะพักของพ่อค้านะทำให้เส้นทางสายเนี่ยเป็นเส้นทางแห่งการเผยแพร่พุทธศาสนาจากอินเดียเข้ามายังประเทศยังประเทศจีนนะ ตามตำนานอ่ะเขากล่าวไว้ว่าเมื่อปีคริสตศักราช สามร้อยหกสิบหก เนี่ยมีพระภิกษุรูปหนึ่งนะชื่อว่าเล่อจุนนะคะ เดินทางมาที่เมืองตุนหวงแล้วก็ได้นิมิตเห็นสิ่งศักดิ์เห็นได้นิมิตเห็น แสงทองบนยอดผาหินอ่ะจึงตัดสินใจสร้างถ้ำไว้ที่หน้าผาเพื่อไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรมหลังจากนั้นก็มีภิกษุรูปอื่นๆนะนะเขาก็มากันเนาะเขาก็มาช่วยกันสร้างถ้ำนู่นนี่นั่นแล้วก็ผ่านมาก็มีพ่อค้าที่มาผ่านมาค้าขายทำเมืองเนี่ยก็สนับสนุนการสร้างพระพุทธรูปการสร้างถ้ำถวายปัจจัยต่างๆนะและปัจจุบันนี้นะครับก็มีการค้นพบถ้ำทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสอง ถ้ำและก็โบราณวัตถุอีก หนึ่งหมื่น ชิ้นนะประติมากรรมโดยส่วนมากจะเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะแตกต่างกันไปตามยุคสมัยของการก่อสร้างอันยาวนานส่วนทางด้านกิจกรรมฝาผนังก็จะเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติทิวทัศน์ต่างๆแล้วก็รูปแบบการใช้ชีวิตและก็วัฒนธรรมนะ และตรงนี้นะครับก็เป็นทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะซึ่งข้างในเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะก็คือถ่ายได้แต่ด้านนอกทั้งนั้นเลยนะนี่ คนเยอะมากต่อแถวเยอะมากนะครับ โห มันเดินคือมันยาวมากเลยทุกคนดูดิ ยาวไปนู่นอีกอะ โห เราก็ออกมาข้างนอกแล้วก็มาเจอตากล้องข้างหน้านะครับให้ถ่ายรูปนะเขาก็จะมีแบบเออให้ถ่ายรูปนะก็คือแอคท่าตรงนี้แหละนะแล้วก็มันก็จะเห็นตรงนี้นะโมเกานะครับนี่ไฮไลท์ของที่นี่เลย ว้าว แล้วก็พอเดินออกมานะเขาก็จะมีของกินขายนะครับนี่ มีหลายร้านเลยนะแล้วก็รถบัสอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีอะไรให้ทานบ้างนะ ราคากี่บาทอ๋อตรงนี้เราเคยราคารับได้อยู่สิบแปด สิบเก้าหยวนนะ อันนี้เป็นขนมปังเป็นโยเกิร์ตนะ เออ ราคาประมาณสิบห้า สิบหกหยวน เดี๋ยวดูก่อนเป็นร้านขายของนะ โอ้ กินอะไรดีวะไม่จะกินโค้กอันนี้ไอติม แล้วก็มีโค้กอ่ะแล้วเราก็ได้ ชาพีชแล้วนะคะ เออกินชาพีชรองท้องก่อนแล้วกันคืออากาศมันร้อนมากร้อนแบบร้อน ร้อนสุดๆเลย นะ ไปเดี๋ยวเดินไปขึ้นรถบัสกันดีกว่า เนี่ยสถานีรถบัสอยู่ตรงนี้นะครับก็ออกมาแล้วก็ซื้อของกินนะ แล้วก็ค่อยเข้าไปนะ นี่เพราะว่าตรงนี้เป็นทางเข้านะเมื่อกี้นะโอ้ ร้อนมากเลย โอ้ ไปแล้วก็เดี๋ยวเราให้คุณอะไรนะซานปิงหรือคานติงอะไรสักอย่างว่าชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วตอนนี้เบลอร์ไปหมดแล้ว นะมารับเรานะครับเมื่อกี้ทักวีชิตไปบอกเขาเรียบร้อยแล้วนะ ก็โอเคปะขึ้นรถบัสกัน ต่อแถวขึ้นรถบัสนะนี่ แล้วคนจีนนะที่เราไม่ชอบมากๆเลยก็คือ เรื่องแซงคิวนี่แหละแซงเก่งจริงๆเดินต่อแถวต่อแถวมาอยู่ดีปาดหน้ามาซะงั้น โอ้ ยอด แล้วก็ลูกชายเขายังไม่มานะเขาก็เลยมาไม่ได้เขาก็เลยยอมถอยเว้ย โอ้สุดยอดเลย นิสัยคนจีนนี่แก้ไม่ได้จริงๆนะนี่แล้วก็ต่อเขาต่อคิวขึ้นรถกันอย่างนี้นะ อยู่ดีตัวเองจะมาแทรกโอ้ อันไหนยอมได้ก็ยอมนะแต่อันนี้คือเบียดมาแบบว่าติดขอบเลยอะ ไปขึ้นรถบัสกัน ก็ตอนนี้เราก็ออกมาจากที่ถ้ำโมเกาแล้วนะ คนหมดสภาพมากออกมาบ่ายสามก็เดี๋ยวกลับไปหาอะไรกินแล้วก็ไปพักผ่อนที่โรงแรมก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่ <coughs> ทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวนะเนินทรายหมิงซาซานนะตอนประมาณห้าโมงนะทุกคน เออทุกคนถามหน่อยดิมีใครเป็นอย่างนี้บ้างไหมเวลามาเที่ยวอ่ะหรือเวลาอยู่กับที่เมืองไทยก็แล้วแต่นะเวลาแบบอากาศเปลี่ยนอ่ะนิ้วมือจะแตกเนี่ยคือของเราแตกแล้วแบบไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเนี่ยต้องใช้พลาสเตอร์พันอย่างเดียวเลยดูดิเห็นปะ เพื่อไม่ให้มันแตกมากไปกว่านี้ คือแบบไม่รู้แพ้อะไรเหมือนกันนะ คืออากาศเปลี่ยนทีไรนี่คือมือแตกตลอดเลยโอเคปะเดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนนะที่พักของเราคือ Your Hotel นะคะผม บ้านเมืองเขาแบบสีเดียวกันหมดเลยอะไม่มีแบบเออสีอื่นเลยนะเนี่ย คือเหมือนคุมโทนมากเลยดูเห็นปะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักก่อน ร้อนมากไม่ไหวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมีแผนว่าจะไป ทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวนะครับ แล้วก็เนินทรายหมิงซาซานนะ เราจะขี่อูฐตรงนี้ นะ แต่ว่าเมื่อกี้ เราคุยกันเขาบอกว่าเรายังไม่ได้จองตั๋ว เดี๋ยววันนี้เราต้องจองตั๋วก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะไม่ได้เข้า ถ้าไม่ได้เข้านี่เสียใจเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราอาจจะต้องออกเร็วกว่าห้าโมงนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อตั๋วใช่ไหมอาจจะต้องไปก่อนเวลาเพื่อไปซื้อตั๋ว แล้วก็คนมาขี่อูฐเยอะมากวันนี้เพราะวันนี้มันน่าจะเป็นวันนี้มันเป็นวันจันทร์ด้วยแหละ แล้วมันมีคอนเสิร์ตไง คนก็เลยแบบนะมากันเยอะ เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ถ้ำโมเกาอะคิดว่าคนจากถ้ำโมเกาก็น่าจะไปที่เนินทรายหมิงซาซานเหมือนกัน แล้วก็น่าจะขี่อูฐนะ เออแล้วเมืองเนี้ยซื้อชาพีชอะขวดหนึ่งสิบหยวนนะ มันน่าจะแบบอยู่ไกลออกมา มันก็เลยหาซื้อยาก เออแต่ว่าบ้านเขาก็โอเคนะดูดิ ยังไม่รู้เลยว่าที่พักเป็นยังไงนะ แต่ว่าที่เขาบริการดีมากอะ
南门这边最热闹了。
นี่ก็คุยคุยกันแบบผ่านตาสเลดนะ อืม ฮัตเตอร์ฮัตเตอร์ นี่นะร้านค้า telecom อันนี้ police station โอ้มีร้านขายของขายน้ำขายอะไรเยอะนะ ตรงนี้ อ๋อ อันนี้
敦煌夜市，
อ๋อ ตรงหัวเยซื่อ
对。
อ๋อ ตรงหัวเยซื่อนี่ โอ้ว้าว นี่นะ เดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ก็ได้มั้งประตูใกล้ๆหน่อย ยังไม่ถึงที่พักเลย ที่พักอยู่ไหนวะเนี่ย ที่พักอยู่ไกลไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวคืนนี้เรามาตะลุยนะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวคอนเสิร์ตบนทะเลทรายกัน โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนโรงแรมนะ เพราะตรงนั้นก็ตุนหวง Hotel อันนี้ก็ spa hotel นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่พักเกือบทั้งหมดเลย อันนี้ Season Hotel Sport Center นี่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นโรงแรมเป็นห้างสรรพสินค้า
这条马路叫东岳公路。
นี่ฝั่งนี้ก็โอ้เมืองเขาสวยนะเนี่ย ถึงตุนหวงจะเป็นเมืองเล็กๆก็เหอะ แต่เราว่ามันมันสวยอะเออ ดูดิ สะอาดมากเลยอะเป็นเมืองที่โคตรสะอาด แล้วก็ตรงนี้ห้างนะนี่ร้านขายของ อ๋อ
这一条。
ตุน ยู แอล
对，
อ๋อ ตุน ยู แอล ถนนเส้นนี้คือถนนตุนยูแอล
我们住的酒店也马上到了，就在这条马路旁边。
นะ นี่เขาบอกว่าอีกสักพักหนึ่งก็จะใกล้ถึงโรงแรมแล้วนะ เพราะโรงแรมเราอะอยู่ที่ถนนเส้นนี้นะ เฮาเตอร์ เฮาเตอร์
嗯。
เออ ก็มันก็เดี๋ยวก็เดินเอาก็ได้นะ เพราะตรงนี้ก็ร้านขายของก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ไกลจากประตูทางทิศใต้เมื่อกี้เหมือนกันนะเนี่ย ไกลพอสมควรเลย หรือว่าถ้าเวลาเดินแล้วมันก็จะไม่ไกลว่ะ เออ แต่ว่าโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนโรงแรมทั้งหมดเลยนะ
是敦煌博物馆，
อ๋อ
博物馆，
โอ้ก็โอ้นี่นะนี่ก็เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่ง
这博物馆。
แต่ว่าเราคงไม่ได้เข้าอ่ะ เพราะว่าเรากะว่าเราจะมาแค่สองที่นะ คือมองเกากับหมิงซาซานนะ ก็ดูคุมโทนมากเลย
前面就是鸣沙山月牙泉，
อ๋อหมิงซาซาน
能看到了吧？
ย่าแย่อ๋อโอ
哦，那也就是沙山，能看到那个沙漠。
้ อ๋อ
嗯。
ที่พักเรานี่อยู่ใกล้มากเลยนะโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะจ๊ะ จัวโฮเทลไปเดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วก็ไปชาร์จแบตกันก่อนนะทุกคน คือแบตก็จะหมดหลายๆอย่างเลย แล้วก็นี่นะครับที่พักของเราจัวโฮเทลนะครับ คือไม่มีคนมาพักเลยมั้ง เราเป็นคนแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคปะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับผม สแกน นี่เรียบร้อย นี่ที่พักเรานะ อันนี้ โอเค ฮัตเตอร์ อ่า this down to
对，一楼。
โอเค thank you เราไปห้องพักของเรากัน ฝั่งนี้เหรอ อันไหน
再往前走一点。
อันไหนวะ เตียงไหน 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 อันไหนนะ อุ้ย ห้องไหนวะ ไม่รู้ห้องวะ ให้เขาพาไปแล้วกัน โอเค เสียเสียอ่ะ เปิดไงวะ และนี่นะครับก็คือที่พักของเราที่เมืองตุนหวงนะ ก็ราคา สามร้อยสิบหก บาทนะ ก็เป็นอะไรที่ถูกที่สุดในบรรดาของที่นี่แล้วนะ นี่ ก็โดยรวมก็โอเคนะ มีปลั๊กไฟทั้งสามปลั๊กเนี่ย ชาร์จแบตสบายเลย มีหมอน มีผ้าห่มให้ โอ้ยังหนาเลย โอเคเลย โอเค ก็เดี๋ยวพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปทะเลสาบนะ มาถึงไม่รู้จะกินอะไรก็นี่แหละ มาม่ารสนี้นะ ว้าว กินร้อนๆก่อน อู้มันดูน่ากินนะเนี่ยดูดิ สีสันมันแบบ น่ากินมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทะเลทรายหมิงซาซานนะเนินทรายนะเราจะขี่อูฐขึ้นไป นี่มันน่าจะเป็นรสไก่เห็ดอะไรสักอย่างนี่แหละดู เปิดมาแบบโอ้ น่ากินมาก หน้าตาน่ากินอะ เส้นมันคือแบบนะ นุ่ม สีสัน มา เดี๋ยว มากินกันก่อน โอ้โห น่ากินมากเลย หอมอ่ะ มีความหอมมาก อืม โอ้ หอม นี่รสอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นรสเห็ด รสไก่กับเห็ดอ่ะ ก็นั่งกินก่อน อืม เฮ้ย รสชาติกำลังดีนะมันไม่แบบเผ็ดจ้านไหม
你这个车子的话可以停在那个对面，对面那边还稍微凉快点。
อืม อืม
啊，
แล้วก็ขัน ขันเปิ้ล คุณลุงขันเปิ้ลก็ เขาก็รับลูกค้านะ เขาเป็นเจ้าของโฮเทลเลยเว้ย แล้วเขาก็ไปรับเราด้วย อันนี้เมื่อกี้มีคนมาดูห้องนะ แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยโอเคอะ อืม
谢老总，
อร่อย
博物馆，博物馆没去，博物馆那个也要提前预约。
อืม อร่อยมาก
约到你哦，对，今天是周一是吧？我记得啊，对，那一会儿。
อ่า ได้สดอะไรร้อนๆ
啊，你身份证来登记一下。
ดีต่อใจมาก เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปเที่ยวทะเลทรายนะ แล้วก็ค่อยกลับมา เดินถนนคนเดิน ตอนกลางคืนนะ
呃，吃的旁边那个杨家庄饭菜有这个地方，要么就往市区方向走一点。特色小吃店离这儿也不远，一五公里。
หาอะไรกินอีกทีนึง ว้าว